สื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลราชบุรี เสนอรายการ JarBuri
สวัสดีครับพ่อโบ๊ท
สวัสดีครับพ่อต้อง
เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพราะว่าพ่อโบ๊ทไปเรียนอยู่ที่อิตาลีนะครับ
ครับผม
ตอนนั้นเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ ผมกลับมาก่อนแต่พ่อโบ๊ท
อืม โควิดโควิด
ยังเรียนต่อนะตอนนี้พ่อโบ๊ททำอะไรอยู่เรียนอะไรอยู่เอ่ย
ตอนนี้ก็กำลังทำด็อกเตอร์ครับอยู่ที่อัลฟอนเซียนา สาขา Moral Theology เทววิทยาศีลธรรมครับตอนนี้ก็
อืม
coursework อะไรก็จบหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่เขียน thesis เล่มเดียว
เรียนยากไหมครับ
เรียนยากไหมก็ยากนะครับก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันยาก
<laughs>
ไม่น่าถาม
ก็เผื่อว่า มีอะไรในใจอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็เลยถามว่ายากไหมครับ
มีเป็น108,009อย่าง
<laughs> ก็เป็นว่าเรื่องศีลธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหหลายๆคนตั้งคำถามเยอะมากเนาะ
<laughs> อ่าใช่
แล้วก็ทุกคำถามส่วนใหญ่ก็ต้องการ นักศีลธรรมนี่แหละเป็นผู้ตอบยิ่งปัญหาในปัจจุบัน
อ่า
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากรู้อยากว่าอยากได้คำตอบว่าศีลธรรมมันคืออะไร
ศีลธรรมมันคืออะไรนะถ้าจะตอบกว้างๆมันก็คือ มาตรฐานการดำเนินชีวิตนะแต่ด้วยความที่เราเป็นศีลธรรมคาทอลิก
อืม อืม
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นศีลธรรมที่มีพระเป็นเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
แล้วมาตรฐานการดำเนินชีวิตของคาทอลิกก็คือไม่ใช่มาตรฐานการดำเนินชีวิต ในระบบปรัชญาทั่วๆไปหรือว่าอันใดอันหนึ่งแต่เป็นมาตรฐานที่เรามีพระเป็นเจ้าเป็นศูนย์กลางแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะเข้าไปหาพระเป็นเจ้าได้ดังนั้นชีวิตศีลธรรมของคาทอลิกเราเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องของแค่ การที่จะทำอะไรแต่ภายนอกเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ทำมาจากภายในนะอย่างที่พระเจ้าบอกหลายๆครั้งว่า
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่เข้ามา
อืม
จากภายนอกมนุษย์ที่ทำให้มนุษย์สกปรกนะแต่มันเป็นสิ่งออกมาจากภายในนะครับ
ก็เท่ากับว่าเรื่องต่างๆเนี่ยเรื่องศีลธรรมเป็นเรื่องของการปูพื้นฐานมาอย่างดีเนาะแล้วก็เป็นจิตใต้สำนึกของเราทีนี้มันก็มีประเด็นคำถามเนาะยิ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีเรื่องของ
ใช่
AI
อ่าครับ
เรื่องของ AI เนี่ยเป็นเรื่องที่ ทุกๆคนตอนนี้กำลังให้ความสนใจมากเลย
อืม
ทีนี้ในมุมมองของคาทอลิกเราเนี่ยยกตัวอย่างเช่น AI อ่ะมันรู้ทุกอย่าง
อืม
ถ้าเราป้อนข้อมูลให้เขาเพียบพร้อม สมมุติว่าผมต้องการเรียนคำสอน
อืม
แล้วใช้ AI ในการเรียนคำสอนเนี่ยในฐานะที่เป็นนักศีลธรรมเนี่ยมีคำตอบยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องบอกว่า AI มีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม
เรายังไม่ได้ตัดสินทันทีว่า AI เป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีความเสี่ยง
อืม
นะเพราะว่า AI เนี่ย เวลาที่เราพูดถึงเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่
อืม
เราต้องมองว่าเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ แต่ถ้าอะไรก็แล้วแต่เทคโนโลยีเนี่ย มันเปลี่ยนหน้าที่จากการเป็นเครื่องมือกลายเป็นเจ้านายเมื่อไหร่ อันนี้อันตรายจะเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูเรื่องประเด็นของเรื่องของการใช้ AI สอนคำสอน ในหนังสือของอาจารย์ผมเนาะคาทาโดซุคาโร่นะเขาต้องรู้จัก
เนี่ยรู้จักครับ
เขาต้องเรียนกับคาทาโดซุคาโร่ คาทาโดซุคาโร่เขียนหนังสือชื่อ Fundamental Moral Theology นะเทววิทยาศีลธรรมพื้นฐาน แล้วก็ในตอนหนึ่งเนี่ย
อืม
คาทาโดบอกว่า เขาเคยถามเด็กคนหนึ่ง ว่าไปเรียนคำสอนแล้วเนี่ย ได้อะไร เด็กคนนั้นตอบว่า คำสอนของเขาคือดานิเอล่า ถามว่าดานิเอล่าคือใคร
อืม
ดานิเอล่าคือครูคำสอน
อืม
ครูคำสอนของเขา เพราะฉะนั้นคำสอนมันจึงไม่ใช่เรื่องของการให้ข้อมูล
อืม
แต่คำสอนเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเด็กคนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งกับพระเป็นเจ้า
อืม
แต่พระเป็นเจ้าไม่เคย ที่จะ ส่งต่อหรือว่าถ่ายทอด ความสัมพันธ์กับพระองค์เนี่ย มา แบบที่ไม่มีความสัมพันธ์ ผ่านทางบุคคลอื่น
อืมก็คือถ้าผมฟังตรงเนี้ยผมก็จะ
แต่ว่า
สรุปได้ว่า
อืม
การที่มีครูคำสอน
อ่า
คือแบบอย่างและชีวิต
ใช่ ใช่
ที่ทำให้รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเรียนเนี่ยคืออะไร
อ่า ผมขยายความต่อนิดนึง
ใช่ไหม อ่ะ
ก็คือครูคำสอนถามว่าครูคำสอนคือใครครูคำสอนคือคนที่รู้คำสอน
อืม
แล้วเอาคำสอนอันนั้นเนี่ยมาเป็นชีวิตของตัวเอง
อืม
แล้วจึงเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยมาถ่ายทอดให้เด็กอีกทีหนึ่ง
ก็คือย่อยให้เด็กๆนั่นแหละ
ใช่เพราะฉะนั้นคำสอนเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่ข้อความเชื่อลอยๆ
อืม
มันไม่ใช่กำหนดมาตรา1 2 3ว่าเฮ้ยพระจักสอนนี้1 2 3อย่างนี้แต่เป็นคำสอนที่อยู่ในตัวชีวิตของเขา
อืม
แล้วเขาถ่ายทอดคำสอนอันเนี้ย ลงมาให้เด็ก ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการถ่ายทอดความรู้แต่เป็นเรื่องของการถ่ายทอดชีวิต
อืม
ดังนั้นถามว่าถ้าเราประยุกต์กับเรื่องนี้เข้ากับ AI เนี่ยถามว่า AI เนี่ยทำอันนี้ได้ไหม
อืม
AI มีความเป็นบุคคลไหม ในการที่จะเอาความคิด ความเข้าใจความสัมพันธ์คือทุกอย่างที่มันเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยแล้วมาถ่ายทอดที่ไม่ใช่แค่ความคิด
อืม
ความรู้อย่างเดียวแล้วถ้าเรา ในภาษาที่เขาใช้คือ personify อ่ะ personification คือการทำให้บางสิ่งบางอย่างมันมีความเป็นบุคคล
อืม
อ่ะยกตัวอย่างเช่นถามว่าถ้าดูในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเนี่ย เราได้ยินเนาะพระเป็นเจ้ามักจะบอกว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคยาโคบถามว่าทำไมพระองค์เป็นพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ เพราะว่าพระเจ้าของอับราฮัมมีความสัมพันธ์กับอับราฮัมในฐานะที่พระองค์เป็นบุคคล
อืม
และอับราฮัมมีความสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าเนี่ยในฐานะที่พระองค์เป็นบุคคล
อืม
ไม่ใช่ไม่อับราฮัมไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในฐานะที่พระองค์เป็น supreme being เป็น abstract อยู่ไกลๆแล้วก็ไม่มีความเข้าใจไม่มีความสัมพันธ์
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าเป็นมีความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล
อืม
ดังนั้นพระเป็นเจ้าเนี่ย กับเราเนี่ยจึงมีลักษณะของความสัมพันธ์ที่เราเรียกว่าเป็น reciprocal เป็นซึ่งกันและกันดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องของการความสัมพันธ์ถ่ายทอดซึ่งกันและกัน
อืม ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กัน
ถูกต้อง
ถ้าย่อยลงมาให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือว่า
อืม
มองดูครอบครัวนั่นเอง
อ่า
ครอบครัวที่มีปฏิสัมพันธ์พ่อแม่ที่ดูแลกันและกันลูกที่อยู่ในโอวาทของพ่อแม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ อืม อืม ใช่ ใช่
อืม
ก็เหมือนกับว่าสมมติเรายกตัวอย่างเอา AI มาเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
อืม
ถามว่ามันได้ไหม
ก็ไม่ได้ feel นะ
ก็ไม่ได้ feel ใช่อืม
อืมก็คิดว่าเคลียร์นะกับคำถามนี้นะ
อ่า ครับ
คือมันก็มีประเด็นบางประเด็นคำถามที่ผมเคยมีคนเนี่ยเขาเคยถามผมว่า
อ่าครับ
ธรรมชาติเนี่ยสิ่งสร้างเนี่ยเราถูกสร้างมา
อืม
ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้าง แล้วเราเนี่ยไปต่อยอดพัฒนาต่อในเรื่องของความคิดความรู้กระบวนการแล้วเราก็ สิ่งที่ตามมาจากความรู้ของเราเนี่ยอย่างเช่นกระบวนการของการคิดค้นเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้วในเรื่องของการนวัตกรรมต่างๆในการให้ชีวิตเนี่ย มันก็รากฐานมาจากธรรมชาติ ทีนี้ถ้าคนหลายๆคนเนี่ยเขาก็มีความเชื่ออย่างเงี้ยว่าการทำแบบเนี้ยมันก็คือการต่อยอดจากธรรมชาตินี่แหละแล้วมันผิดยังไง นักศีลธรรมเนี่ยให้คำตอบยังไงเอ่ย
อืม เราต้องเข้าใจก่อนว่าพระศาสนจักรยืนอยู่บนพื้นฐานของ natural law กฎศีลธรรมธรรมชาติ
อืม
แต่กฎศีลธรรมธรรมชาตินั้นเราต้องเข้าใจว่าเมื่อเราพูดถึงว่ากฎธรรมชาติ มันไม่ได้ มันมีหลายระดับ
อืม
เนาะมีกฎศีลธรรมธรรมชาติในระดับของ biological natural law ก็คือกฎศีลธรรมธรรมชาติระดับชีววิทยา เนาะถามว่าไอ้กฎศีลธรรมธรรมชาติระดับชีววิทยาเนี่ยมันคืออะไร มันหมายถึงว่าสมมุติว่าการที่ไข่กับอสุจิผสมกันแล้วเนี่ย <coughs> ก็จะต้อง กลายเป็นบุคคลเนาะ
อืม
มันไม่มีทางอื่นอ่ะ
อืม
แล้วก็วิธีการที่จะทำให้ไข่กับอสุจิเจอกันเนี่ยโดยธรรมชาติมันมีวิธีเดียว
อืม
ภาษา technical term เขาเรียกว่า penis in vagina เนาะก็คืออวัยวะเพศชายในอวัยวะเพศหญิงเนาะมีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็เนี่ยเป็นวิธีการเดียวที่พระจักรบอกว่ามันถูกต้องที่สุดแล้ว
อืม การมีเพศสัมพันธ์ อืม อืม
แล้วถามว่าจริงๆในความลึกซึ้งของมันเนี่ยมันมีอะไรอีกเนาะในความลึกซึ้งของมันเนี่ยถามว่าถ้าเราใช้เทคโนโลยีในการที่จะทำเด็กคนหนึ่งเราใช้ว่าคำว่าทำ
อืม อืม
เราไม่ได้บอกว่าให้กำเนิด
อืม
ซึ่งถามว่ามันแยกกันชัดเจนขนาดนั้นไหมบางกรณีมันก็ไม่ได้ชัด
อืม
แต่เอาตอนนี้ก่อนว่าเราแยกระหว่างทำกับการให้กำเนิด การให้กำเนิดก็คือ การที่พ่อแม่คนคู่หนึ่งเนี่ย จะให้กำเนิดเด็กคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเขามามีเพศสัมพันธ์กันแล้วเขามี
อืม
อันเนี้ยคือมันไม่มีความตั้งใจ
อืม
แต่ว่า ชายหญิงคู่หนึ่งเนี่ยเขาก่อนที่เขาจะมีความสัมพันธ์กันเนี่ยเนาะเขาต้องมีความรักก่อน
อืม
และในความรักนั้นเนี่ยเขามีอยู่ใน ความตั้งใจของเขาลึกๆแล้วว่า ในการมีความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะให้กำเนิดเด็กคนหนึ่ง
อืม
ดังนั้นเด็กเนี่ยจึงไม่ได้เกิด ในระดับของไบโอเท่านั้น เขาเกิดอยู่ในระดับของ psychology ด้วย เกิดระดับของ spirituality ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเมื่อมันรวมกันแล้วเนี่ยการให้กำเนิดเด็กคนหนึ่งเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่การมีเพศสัมพันธ์เฉยๆ
อืม
แต่มันเป็นการที่สองคนคนสองคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน และตามคำสอนพระศาสนาจักรเนี่ยในการรวมกันของเขาเนี่ยเขาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าด้วย
อืม
เราต้องเข้าใจว่าณปัจจุบันเนี่ยพระศาสนาจักรไม่ได้มองการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงเป็นเรื่องสกปรกเป็นเรื่องน่าเกลียดเป็นเรื่องที่ต้องห้าม
อืม
แต่พระศาสนาจักรบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สวยงาม แต่ต้องเก็บไว้ในบริบทของการแต่งงานเท่านั้น
อืม
การที่ชายหญิงคู่หนึ่งสามีภรรยานะใช้ศัพท์ให้ถูกคือสามีภรรยาคู่หนึ่ง ปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์กันเพื่อที่จะมีบุตรเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
อืม
ดังนั้นถามว่าเนี่ยคือกระบวนการที่พระเจ้าบอกว่านี่คือการให้กำเนิด
อืม
และการให้กำเนิดได้อยู่บนพื้นฐานของ natural law
ก็แต่ว่าผมขอถามเสริมอีกนิดนึงถ้าในกรณีที่อ่ะสองคนเนี่ยถูกปลูกฝังบ่มเพาะความรักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยไปตรวจสุขภาพและรู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นหมันแต่การแต่งงานเนี่ยก็คงไปต่อคุณค่าตรงนี้มันยังคงอยู่ไหม
การแต่งงานมันยังคงไปต่อใช่ เพราะการแต่งงานเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเงื่อนไขตามกฎหมายนะว่าเขาจะต้องยอมรับบุตรที่กำเนิดมา
อืม
แต่ว่าเราต้องบอกว่าการที่เขามีบุตรยากมันไม่ได้อยู่ในความตั้งใจของเขา
อืม
มันเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเหนือความรับผิดชอบของเขา
อืม
ดังนั้นการแต่งงานของเขาจึง ไม่ถูกมองว่าเป็นโมฆะ
อืม
การแต่งงานนั้นยังคงอยู่ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขาสองคนนั้นยังคงอยู่
อืม
เพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมีบุตรได้
อืม
และดังนั้นอันเนี้ยมันจึงเป็นปัญหาที่ตามมา เป็นคำถามที่ตามมาว่า แล้วใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ช่วย ให้กำเนิดบุตรได้ไหม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ตอบยากมาก ได้ไม่ได้ยังไม่รู้
อืม
ยังไม่บอกตอนนี้
ก็คือไม่ฟันธง
ไม่ฟันธง แต่ว่าบอกได้ว่าอย่างหนึ่งว่า ในกระบวนการ ในการที่จะทำให้เด็กกำเนิดมาคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มีกระบวนการของการทำแท้งแฝงอยู่ในนั้นไหม
อืมก็ต้องดูในรายละเอียดปลีกย่อยนะ
ต้องอยู่ในรายละเอียดใช่ แต่ถึงแม้ไม่มีเรื่องของการทำแท้งแฝงอยู่ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรับรองให้ทำได้ทันที แต่โดยกระบวนการหลักๆ แล้วเนี่ยในการทำเด็กหลอดแก้วก็ดีด้วยก็ดี จะมี fetus <coughs> fetus ก็คือไข่ที่ผสมกับอสุจิแล้วเนี่ย
ไข่อืม
ถูกทิ้งไปส่วนหนึ่ง หรือไม่ก็ถูกแช่ไว้ในตู้เย็นส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งถามว่าในคำสอนของศาสนาจักรเนี่ยชีวิตมนุษย์เริ่มต้นตอนไหน ไม่ได้เริ่มต้นตอนที่คลอดออกมาจากครรภ์มารดาแต่เริ่มต้นตั้งแต่
อืม ผสม
ผสมอสุจิผสมกับไข่
อืม
และในขณะเดียวกันถ้าเรามองถึงประวัติศาสตร์ของบุคคลคนหนึ่งเราไม่สามารถเนาะมันมีแนวคิดบางอย่างที่บอกว่า3เดือนแรกยังไม่ใช่คน4เดือนแรก12เดือนแรกยังไม่ใช่คนทำแท้งได้
อืม
ถามว่าเราสามารถบอกได้ไหมว่าชีวิตของเราเองเนี่ยถ้าเราตัด3เดือนแรกตรงนั้นไปอ่ะ
อืม
วันนี้เราจะยังมีอยู่
อืม
มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชีวิตของคนคนหนึ่ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพระศาสนาจักรจึงปกป้องชีวิตแล้วก็บอกว่า
อืม
ไม่ว่ากี่เดือนไม่ว่ากี่วัน
อืม
เมื่อไข่กับอสุจิผสมกันแล้วเนี่ยถือว่าเป็นคนแล้วและต้องได้รับการเคารพและรักษาปกป้องในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขา
จริงๆ ไม่ฟันธงแต่ก็ถือว่าชัดนะ
มันก็ชัดอยู่ประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่า
อืม ก็คิดว่าได้คำตอบแหละอะ
ก็ได้
ทีนี้ก็ยังมีประเด็นคำถามที่ยังสงสัยต่ออ่ะในเรื่องของเพศและเชื่อมั่นว่าหลายๆคนต้องการคำตอบเหมือนกันว่าอ่ะอย่างเงี้ยการสำเร็จความใคร่หรือว่าการช่วยตัวเองเนี่ยเป็นบาปไหม
อ่ะพูดเลยบาป
อืม
แต่หนักหรือเบาอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ยังไงเอ่ย
ยังไงเอ่ยเนาะตอนนี้คำตอบเรื่องนี้มันมีหลายกระแสเราต้องดูดีๆว่ากระแสไหนใครเป็นคนตอบ
อืม อืม
ถึงแม้แต่ ในโลกออนไลน์เนี่ยก็ มีคนนะบางคนหรือหลายคน ที่บอกว่าตัวเองเป็นคาทอลิกแล้วออกมาให้คำตอบแต่คำตอบเขาไม่ใช่คำตอบของพระศาสนจักรคาทอลิกการอ้างตัวเองว่าเป็นคาทอลิกไม่ได้หมายความว่าเขาจะสอนคำสอนคาทอลิก
อืม
ดังนั้นต้องระวังอันนี้ประมาณหนึ่งเนาะ
อืม อืม
และในเรื่องของการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองเนี่ยพระศาสนจักรเนี่ยยังยืนยันว่ามันเป็นบาปอยู่
อืม
ถามว่าทำไมมันถึงเป็นบาปเนาะก่อนที่จะบอกว่ามันเป็นบาปเนี่ย มาดูเรื่องของ รายละเอียดในทางจิตวิทยาก่อนนะจิตวิทยาเขาจะอธิบายว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองเป็นกระบวนการหนึ่งของการเติบโตทางเพศมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ใช้วิธีการนี้มากกว่าผู้หญิง
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องในวัยที่เราวัย puberty เนี่ยเนาะในวัยร่างกายเขากำลังเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยฮอร์โมนนู่นนี่มันเปลี่ยนแล้วมันเกิดความรู้สึกนู่นนี่นั่นอะไรความเกิดความรู้สึกทางเพศที่เขายังไม่เคยชินกับมันและยังไม่รู้วิธีการจัดการกับมันอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ในกระบวนการขั้นตอนแรกอันเนี้ยพระศาสนจักรก็บอกว่ามันก็เป็นกระบวนการหนึ่งในการเติบโตของเขาเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นในระดับของปกติอันเนี้ยก็คือพระศาสนจักรก็บอกว่าอ่ะเนี่ยมันก็เป็นบาปเบานะ
อืม อืม
เราก็ถือว่าเป็นบาปเบา อ่ะบาปเบาหมายความว่ายังไงบาปเบาหมายความว่าก็ไม่ถึงกับต้องไปแก้บาปกับพระสงฆ์
อืม
แต่ถ้าเด็กคนนั้น มีความปรารถนามีความกล้าหาญประมาณนึงอยากจะคุยเรื่องนี้กับพระสงฆ์นะด้วยความ อยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าคุยกับพ่อแม่จริงๆนะเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพ่อแม่
อืม อืม
มันยังไม่ควรถึงมือพระสงฆ์
ก็คือต้องให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับเขา
พ่อแม่ต้องให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับเขาต้องเขาต้องให้เขารู้จักว่าร่างกายของเขามันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเนาะโดยเฉพาะพ่อสำหรับเด็กผู้ชายและแม่สำหรับเด็กผู้หญิง
อา อืม อืม
เนาะเพราะว่าจะเป็นคนที่เนี่ยเรื่องนี้ควรเป็นหน้าที่ของพ่อแม่
อืม
ไอการเปลี่ยนแปลงทางเพศเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องรู้จักมัน
ตัวเขาเอง
รู้จักตัวเองแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่ควบคุมแบบกดแบบกดดันอะแบบ
ไม่ใช่ถูกกดไว้อา
ไม่ใช่เก็บกดแต่มันคือการเข้าใจและพัฒนาตัวเองเนาะว่าเอ้ยมีความรู้สึกทางเพศไอการความรู้สึกทางเพศอันเนี้ย
อืม
มันหมายถึงว่าร่างกายกระตุ้นให้เกิดให้กับสภาวะจิตใจแล้วก็ ในระดับของจิตวิญญาณแล้วก็ระดับชีวิตจิตเนาะจิต
อืม
ทุกอย่างอ่ะ
อืม
เพื่อที่จะผลักดันเขาให้เขาออกจากตัวเองไปหาเพศตรงข้าม
อืม
เพื่อที่จะไปสร้างความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น
ก็พัฒนาเป็นครอบครัวต่อๆไป
ใช่หรือแม้แต่พัฒนาความสัมพันธ์กับเพศเดียวกันเพราะว่าคุณต้องรู้อัตลักษณ์ของตัวเองว่าเอ้ยเป็นเพศอะไร
อืม อืม อืม
และดังนั้นจึงมีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆในฐานะที่ว่าบนพื้นฐานว่าตัวเองรู้ว่าตัวเองเป็นเพศอะไร
อืม
เนาะและการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งเหมือนกับเด็กเริ่มตีแบดอะ
อืม
มันยังไม่รู้ว่ามันจะตียังไงเนาะมันก็ตีผิดตีถูกบางทีมันก็ไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้างนะบางทีก็เผลอ
อืม
อยากจะเข้าไปหาเขาโดนเขาปฏิเสธมาไม่รู้จะทำยังไงมาจัดการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง
อืม อืม
ให้เหมือนกับปลดความเครียดทางงานทางความสัมพันธ์ระหว่างกันออกไปอะไรเงี้ยกระบวนการนี้มันไม่ได้รับประกันว่ามันแต่ละคนเนี่ยมันจะพัฒนาไปสู่ความสำเร็จ
อืม อืม อืม
ที่เขาเรียกว่า maturity ทางเพศ sexual maturity เนี่ยมันก็ไม่ได้รับประกันเพราะฉะนั้น
อืม อืม
มันยังขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนี้ได้รับการประคับประคองทางเพศของเขายังไง
อืม
จึงเป็นหน้าที่สำคัญของผู้ใหญ่ที่จะต้องดูแลเด็กอันนี้พูดถึงระดับธรรมดาปกติระดับแรกเนี่ยพระอาจารย์บอกว่ายังไม่เป็นบาปหนัก
อืม อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าบอกว่าก็ทำก็ได้ก็ไม่ใช่
อืม
ระดับที่2มันเป็นระดับของเริ่มเป็นนิสัยและ habitual
อืม
คือเข้าสู่ความสัมพันธ์กับคนอื่นไม่สำเร็จกลับมาจัดการตัวเอง กลายเป็นนิสัยแล้ว
อืม
พอเป็นนิสัยเสร็จปั๊บ คราวนี้มีปัญหากับการเข้าสู่ความสัมพันธ์กับคนอื่น เพราะว่าไม่กล้าเข้าสู่ความสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วก็ใช้วิธีการเนี้ยเพื่อบำบัดตัวเอง
อืม
แล้วจนขั้นสุดท้ายคือระดับ addict คือเสพติด
เสพติดอืม
ไม่ วันๆไม่ทำอะไรละ
อืม
คิดอยู่แต่เรื่องนี้เรื่องเดียว
ก็คือหมกมุ่น
หมกมุ่นใช่อันนี้คือกลายเป็นบาปหนักและต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
อืม อืม
เนาะคือถ้าพูดว่าเป็นบาปหนักเสร็จปั๊บเราก็จะคิดถึงว่าเอ้ยมันต้องไปแก้บาปพระสงฆ์แต่จริงๆเนี่ยถ้าถึงระดับนี้แล้วเนี่ยคุณควรไปคุยกับนักจิตวิทยา
จัด มันเป็นเรื่องของการจิตบำบัด
คือ ใช่มันเป็นจิตบำบัดด้วยและขณะเดียวกันก็คือมันเป็นบาปด้วยถามว่ามันเป็นบาปตรงไหนมันเป็นบาปตรงที่ว่ามันไม่มีใครสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองโดยไม่จินตนาการอ่ะ
อืม
กับการจินตนาการมันเป็นกระบวนการอันหนึ่งเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งของกระบวนการของการสำเร็จความใคร่เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะชอบเพศไหนเมื่อคุณสำเร็จความใคร่คุณคิดถึงใครบางคนเสมอ แล้วถามว่าเมื่อคุณคิดถึงคนคนนั้นแล้วเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยได้รับการเคารพอย่างที่เขาควรเป็นไหม
อืม
หรือแม้แต่คุณดูหนังโป๊เนี่ยเพื่อกระตุ้นความต้องการทางเพศของตัวเองถามว่าคุณเคารพคนที่อยู่ในหนังโป๊ไหม
อืม
ถึงแม้ว่าในหนังโป๊เนี่ยเขาจะทำลายคุณค่าศักดิ์ศรีของตัวเองไปแล้วด้วยการที่เขามาถ่ายเรื่องนี้
อืม
แต่ว่าตัวคุณเองในฐานะที่เป็นผู้บริโภคคุณก็ไปใช้เรื่องนี้อีกก็ถามว่า
ก็คือบาปมันไม่ได้ถูกก่อเกิดมาจากการเจริญเติบโตเนาะแต่มันก่อเกิดจาก
ใช่
จินตนาการของเรา
จินตนาการของเราใช่
อันนี้คือการให้คุณค่าเนาะ
ให้คุณค่าของ
จริงๆแล้วมันมีคำถามอีกเยอะแหละพ่อโบ๊ทแต่ว่าเนื่องจากเวลานั่งคุยมันน้อยไปหน่อยเนาะก็เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันใหม่เนาะ
ครับไว้โอกาสหน้าแล้วก็ขอ
เพราะว่าหลายๆประเด็นเนี่ยยังมีเรื่องของศีลธรรมเนี่ยยังมีอีกหลายประเด็นมากๆจะยกตัวอย่างเดี๋ยวผู้ชมเรียกร้องจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อมั่นว่าหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยคือมีคำถามในใจในหลายๆเรื่องคอมเมนต์ไว้แล้วกันเอาไว้ถ้ามีเวลาจะมาตอบ
อืม โอเคครับผม
นะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อโบ๊ทมากแล้วก็เชื่อมั่นว่าอนาคตเนี่ยพ่อโบ๊ทจะต้องกลับไปทำด็อกเตอร์ให้จบ
ครับ
อีกปี2ปีนี้ก็ขอให้พ่อโบ๊ทจบไวๆนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ